สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่มาที่ไปของแผนที่ตัวกวน ว่าสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ใครเป็นคนสร้าง วิธีการใช้งานเป็นแบบไหน มาติดตามฟังกันได้เลยค่ะ แผนที่ตัวกวนถูกสร้างขึ้นโดย4นักเรียนจากฮอกวอตส์ โดยมีรีมัส ลูปิน เจมส์ พอตเตอร์ ซีเรียส แบล็ก และปีเตอร์ เพตติกรู โดยมีวัตถุประสงค์สร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือการกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าของรีมัส ลูปิน ในสมัยที่ทุกคนยังเรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์ โดยเจมส์ ซีเรียส และปีเตอร์ ตอนแรกพวกเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกไปสำรวจบริเวณโรงเรียนในตอนกลางคืนเลย แต่เพราะความต้องการของเพื่อนทั้ง3คนที่จะช่วยเหลือเพื่อนรักของเขา รีมัส ลูปิน ที่ต้องทนอยู่ในร่างของมนุษย์หมาป่า ก่อนที่จะมีการคิดค้นผลิตน้ำยาระงับหมาป่าขึ้นนั้น ลูปินจะต้องเปลี่ยนร่างอย่างทุกข์ทรมานทุกๆวัน ที่พระจันทร์เต็มดวงอย่างไม่เต็มใจนัก ครั้งหนึ่งสภาพของเขาถูกพบโดยเพื่อนที่เขารักที่สุดทั้ง3คน พวกเขาจึงหาวิธีที่จะทำให้การเปลี่ยนร่างของลูปินนั้นโดดเดี่ยวและเจ็บปวดน้อยลง ซึ่งนำไปสู่การเรียนรู้ของพวกเขาที่จะกลายเป็นแอนิเมจัสที่ไม่ผ่านการขึ้นทะเบียน ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถเป็นเพื่อนกันได้โดยที่ไม่เป็นภัยต่อกัน ความสามารถของซีเรียส แบล็ก ปีเตอร์ เพตติกรู และเจมส์ พอตเตอร์ ที่จะเปลี่ยนร่างเป็นสุนัข หนู และกวางตัวผู้ตามลำดับ ทำให้พวกเขาสามารถสำรวจปราสาทในยามค่ำคืนได้โดยไม่ถูกจับ ในขณะเดียวกันภายในปราสาทก็ถูกนำมาเขียนเป็นแผนที่อย่างต่อเนื่อง ด้วยความช่วยเหลือจากผ้าคลุมล่องหนของเจมส์ พอตเตอร์ แผนที่ตัวกวนเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าความสามารถทางด้านเวทมนต์ของผองเพื่อนทั้ง4คนนั้น มีความสามารถด้านเวทมนต์ที่ใช้ในการสร้างแผนที่ ซึ่งเป็นเวทมนต์ชั้นสูงและน่าประทับใจ ทำให้ผู้ที่ครอบครองแผนที่สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทุกคนในปราสาทได้ และมันยังน่าหลงใหล โดยมันถูกร่ายมนต์ให้ต่อต้านกับความอยากรู้อยากเห็นของคู่อริของพวกเขาได้ อย่างเซเวอรัส สเนป ในช่วงเวลาปกติที่แผนที่ตัวกวนไม่ได้ถูกใช้งานนั้น ตัวแผนที่จะอยู่ในรูปของกระดาษพับเก่าๆ ไม่มีอักษรใดปรากฏ แม้จะถูกคาถาแสดงตัว ก็ไม่สามารถเรียกใช้งานได้ ศาสตราจารย์สเนปและศาสตราจารย์อัมบริดจ์เคยพยายามไขความลับจากแผนที่ตัวกวนนี้ แต่ก็ไม่เป็นผล วิธีการใช้งานแผนที่ตัวกวน ใช้ไม้กายสิทธิ์แตะที่แผนที่พร้อมกล่าวคำว่า ข้าขอสาบานอย่างจริงจังว่าข้านั้นหาความดีมิได้ จากนั้นเส้นหมึกบางๆก็จะเริ่มปรากฏจากจุดที่ไม้กายสิทธิ์แตะลง แผ่กระจายออกราวกับเส้นใยแมงมุม เส้นเหล่านั้นจะบรรจบกันบ้าง ไขว้ทับกันบ้าง แผ่ออกไปทั่วทุกมุมกระดาษ แล้วจะมีตัวหนังสือแล่นหางสีเขียวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอ่านได้ความว่า ข้าพเจ้าทั้งหลาย นายจันเจ้า หางหนอน เท้าปุย และเขาแหลม ผู้ให้ความช่วยเหลือแก่บรรดาตัวกวนแสนกลร้อยเล่ห์ มีความยินดีขอเสนอแผนที่ตัวกวน จากนั้นก็จะปรากฏรายละเอียดทั้งหมดของปราสาทฮอกวอตส์และภายในบริเวณโรงเรียน และที่โดดเด่นคือจะมีจุดจิ๋วเล็กเคลื่อนที่ไปทั่วแผนที่ แต่ละจุดจะมีแถบป้ายชื่อตัวเล็กๆกำกับไว้ และแผนที่ยังแสดงให้เห็นถึงเส้นทางลับหลายเส้นทางที่ยังไม่เคยใช้อีกด้วย โดยหากใช้งานแผนที่เสร็จแล้ว ถ้าต้องการซ่อนเนื้อหาของแผนที่ ให้กล่าวคำว่า แผนลวงสำเร็จแล้ว ตัวแผนที่ก็จะกลับมาว่างเปล่าเช่นเดิม โดยแฮร์รี่พอตเตอร์ได้รับแผนที่ตัวกวนมาจากเฟร็ดและจอร์จ วีสลีย์ในภาคนักโทษแห่งอัซคาบัน โดยเฟร็ดและจอร์จได้ขโมยมันมาจากห้องทำงานของฟิลช์และใช้งานมาตลอดได้เป็นอย่างดี แต่พวกเขาเชื่อว่าแฮร์รี่ต้องการความช่วยเหลือจากแผนที่มากกว่าพวกเขา พร้อมกับโชคชะตาที่นำพาแผนที่กลับมาสู่แฮร์รี่ โดยที่เฟร็ดและจอร์จไม่รู้เลยว่าพวกเขาได้มอบแผนที่คืนให้กับลูกชายของ1ใน4ผู้ที่สร้างแผนที่ตัวกวนขึ้นมา โดยแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ใช้งานแผนที่ครั้งแรก เพื่อที่จะแอบเดินทางไปฮอกมีดกับเพื่อนๆ เนื่องจากผู้ปกครองของแฮร์รี่ลุงเวอร์นอนไม่ยอมเซ็นเอกสารรับรองให้ เขาจึงไม่สามารถไปหมู่บ้านฮอกมีดกับเพื่อนๆได้ แฮร์รี่เริ่มใช้นิ้วไล่ไปยังทางลัดที่สามารถเชื่อมต่อไปถึงร้านฮันนี่ดุกได้ ที่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านฮอกมีด ทางเข้าอยู่ด้านหลังรูปปั้นแม่มดตาเดียว โดยต้องกล่าวคำว่า Dissendium พร้อมกับใช้ไม้กายสิทธิ์เคาะที่รูปปั้น หลังจากนั้นก็จะเปิดทางเดินซึ่งเป็นเส้นทางเดินไปยังร้านฮันนี่ดุกได้ โดยครั้งหนึ่งแฮร์รี่เกือบจะถูกสเนปจับได้เรื่องแผนที่ แต่โชคดีที่แผนที่มีคาถาป้องกันสเนปอยู่ โดยลูปินจึงได้ทำการยึดมาแทน โดยมีวันหนึ่งระหว่างที่ลูปินกำลังนั่งดูแผนที่ในห้องทำงานของเขา ลูปินได้พบชื่อของซีเรียส แบล็กและปีเตอร์ เพตติกรูใกล้ๆกับที่แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่อยู่ เขาจึงเข้าใจทันทีและรีบตามไปพบแฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ที่เพลิงโหยหวน จนทำให้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วซีเรียส แบล็กถูกใส่ร้ายและเป็นผู้บริสุทธิ์ ต่อมาในภาคแฮร์รี่พอตเตอร์กับถ้วยอัคนี แฮร์รี่ได้พบชื่อของปาร์ตี้เคาท์จูเนียร์ผู้ที่ปลอมตัวเป็นแมดอายมูดดี้บนแผนที่ตัวกวน แต่เขาเข้าใจผิดว่าเป็นปาร์ตี้เคาท์ผู้พ่อ จากนั้นแมดอายมูดดี้ตัวปลอมจึงได้ยึดแผนที่ของแฮร์รี่พอตเตอร์ไป จากนั้นเขาก็ได้นำแผนที่ไปใช้เอง แล้วก็ได้สร้างเรื่องราวเลวร้ายต่างๆ รวมถึงการฆ่าพ่อของเขา ปาร์ตี้เคาท์ และยังทำร้ายวิกเตอร์ครัมได้อย่างแนบเนียน เพราะมีแผนที่ตัวกวนไว้คอยดู ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นว่าแผนที่ตัวกวนนี้อันตรายแค่ไหน หากตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว ในภาคแฮร์รี่พอตเตอร์กับภาคีนกฟีนิกซ์ แฮร์รี่ใช้แผนที่ตัวกวนเพื่อตรวจดูทุกครั้งก่อนที่จะให้เพื่อนๆกองทัพดัมเบิลดอร์เข้าออกจากห้องต้องประสงค์ เพื่อให้ปลอดภัยต่อการจับตาดูของอัมบริดจ์ที่คอยสอดส่องดูว่ากลุ่มนักเรียนกำลังทำอะไรอยู่ ในภาคแฮร์รี่พอตเตอร์กับเจ้าชายเลือดผสม แฮร์รี่ได้ใช้แผนที่เพื่อสอดส่องดูเดโก มัลฟอย ซึ่งมักจะไม่พบในแผนที่ตัวกวน หรือบางทีอยู่ๆก็หายไปจากแผนที่ ทั้งๆที่แผนที่จะแสดงชื่อทุกคนที่อยู่ในโรงเรียน ภายหลังก็ได้ทราบว่าเดโก มัลฟอยได้อยู่ในห้องต้องประสงค์นั่นเอง ทำให้ไม่พบชื่อของเดโก มัลฟอย เพราะว่าแผนที่ตัวกวนไม่เคยแสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของห้องต้องประสงค์นั่นเอง รวมถึงห้องแห่งความลับด้วย ในแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูต รอนและเฮอร์ไมโอนี่ได้ใช้แผนที่ตัวกวนในการตามหาแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่เมื่อพบว่าเขาหายไป รอนจึงบอกกับเฮอร์ไมโอนี่ว่าแฮร์รี่น่าจะเข้าไปอยู่ในห้องต้องประสงค์แล้ว และในช่วงเวลาที่แฮร์รี่กำลังออกตามหาฮอร์ครักซ์อยู่ แฮร์รี่ก็ได้คอยสอดส่องมองบนจุดในแผนที่ของจินนี่ที่เคลื่อนที่ไปรอบๆโรงเรียนอีกด้วย ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับแผนที่ตัวกวน ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ